ต้นฉบับคลิปจาก Dash เอ็ม เอช ดี ให้เสียงภาคไทยโดย ไม่ได้เมาเว้ยแค่ไม่เหมือนเดิมอุ้ยขวดเหล้านี่โอ้ยขออีกสักหน่อยแล้วกันกำลังได้ที่เลยโอ้ อ๋อ อ๋อสุดยอด มันเยี่ยมจริงๆ เอ้ยหยดสุดท้ายขอเถอะนะอ้อมอืมอายโยย เฮ้ยใจจัดมานั่นหัวปลีนี่ไม่เอาอ่ะโอ้ยโอ้เล่าเป็นเหตุสังเกตได้
เฮ้ยแกทำร้ายเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่จัดการมันโซเจอร์
จัดไปสเกลล็อกเก็ตลัชเชอร์เยอะ โอ้พลาดว่ะไอโซเจอร์สีแดงแต่ฉันไม่พลาดหรอกเย้ยหลบแบบดิจิตอลไม่ได้กินหรอกไอ้สี่ตาเจอพวกฟาดหน้าหน่อยฮ่าฮ่ากระจอกว่ะ
เฮ้ยแกนะแก
สีแดงนี่แม่งกระจอกว่ะ
อย่า
เฮ้ย
แกโดนแน่โซเจอร์
อะเฮ้ยเดี๋ยวอื้อเกือบไปละอะไรวะเนี่ยอ้าวแล้วสเกลมันหายไปไหนแล้วไอ้ไก่ตัวเหลี่ยมๆนี้มาจากไหนเนี่ยนี่มันเรื่องเชี่ยอะไรวะเนี่ยแกทำหรือเปล่าโซเจอร์ไม่ใช่ฉันนะโซเจอร์แดงทำไมจะแกแล้วจะใครวะแกคือคนสุดท้ายที่อยู่กับสเกลฝั่งสีแดงนะเว้ยแล้วสเกลมันก็หายไปแล้วมีไอ้ไก่เชี่ยนี่โผล่มาเนี่ยเรื่องนี้จะต้องมีเงื่อนงำอย่างแน่นอน
เงื่อนงำ
เออนั่นแหละ เออข้างบนมีเอ้ยนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะเดี๋ยวก่อนทุกคนระวังตัวไว้ฉันสัมผัสได้ว่ามีอะไรกำลังมา
อาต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 า hero landing
โอ้พระเจ้านี่มันไม่น่าเชื่อขวดล้มพลิกกลับด้านได้ด้วย
กูเปิดตัวเท่ขนาดนี้ยังสนใจขวดมากกว่ากูอีกเนี่ยแล้วที่นี่ที่ไหนแล้วพวกแกเป็นใครเนี่ย
ฉันสิต้องเป็นคนถามเริ่มจากข้อแรกหนึ่งสเกลเพื่อนฉันอยู่ไหนสองทำไมมึงถึงตัวเหลี่ยม กุ๊ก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 พองกุ๊กกุ๊กกุ๊กพอง
อ๋อโอ้ยเมื่อกี้มันโดนใครด่าพ่อเลยวะเออนี่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยแล้วทำไมทุกอย่างถึงเป็นสี่เหลี่ยมหมดแบบนี้วะเนี่ยเฮ้ยสเกลนายฝันอยู่สเกลกูต้องตื่นกูต้องตื่นย่าอ้าเจ็บยังไม่ตื่นอีกวะเนี่ยแสดงว่าที่นี่ไม่ใช่ความฝันนี่สิเฮ้ยนั่นคนนี่เฮ้ยคนได้เวลาไปตัดต้นไม้แล้วแม่เจ้ามันแต่คนก็ยังเหลี่ยมดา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 
กุ๊กพองพองพองกุ๊ก
เราไปด้วยไก่เชี่ยฉันไม่มีเวลาไม่อ้ออะไรเนี่ยจะทำอย่างนี้ทำไมอ้ายอ้ายเจ็บไอ้พ่อทำไมไก่ที่นี่มันโหดแบบนี้เนี่ยพ่อหยุดอ้ายจะจะจิกตูดอ้ออ้ายพอสักทีไม่ไหวแล้วเว้ยตายไอ้พวก เค เอฟ ซี รอวันทอด เฮ้ยทำไมไก่ที่นี่มันโหดแบบนี้วะเนี่ยเดี๋ยวมึงรอก่อนเดี๋ยวกูกลับมาจะกลับไปทำ เค เอฟ ซี ให้หมดเลยไอ้พวกไก่สารเลวโอ้ยปวดหลังเจ้าอีกอะ
กุ๊กกุ๊กพองพองกุ๊กกุ๊ก
อยากไปรุ่นน้องฉันเหรอได้ดิอุ้ยนั่นคนคนนั้นเนี่ย
ขูดหวยแป๊บ
อ๋อขูดหวยซะด้วย
เหลือแค่เอาแป้งมาทาก็จะเห็นเลขแล้ว
มาเลยเหล่าสมาชิก เค เอฟ ซี ลูกพ่อตามฉันมาให้หมดเลยอ่ะฮัมไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ล่ะครับขูดหวยดิถามได้ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับแลกกับผมจะให้ไก่ทั้งหมดนี่เลย
อยากได้ข้อมูลแต่เอาไก่มาแลกเนี่ยนะเพราะมึงโง่แบบนี้ไงพ่อก็ถึงไม่รักมึงนะ
แล้วได้มึงรู้ได้ไงเนี่ย
อยากรู้เหรอว่าทำไมฉันถึงรู้ได้เดี๋ยวจะบอกให้ฟังก็กูคือพ่อมึงไงรู้หรือยังล่ะไอเด็กโง่แค่พ่อปลอมตัวแค่นี้ก็มองไม่ออกแล้ววะโง่จริงๆนี่
เฮ้ย อีไอ้แก่นี่
คราวนี้เรามายืนยันตัวตนกันต้องบอกรหัสลับที่ฉันเคยสอนแกมา
ไม่เอานะพ่อ
ร้องเพลงนั่นบอย
ก็ได้ก็ได้จะขึ้นเสียงทำไมเนี่ยพ่อฉันต้องร้องเพลงนั่นจริงๆเหรอวะถ้าเกิดร้องไปติดคุกหัวโตแน่เลยเรา
ประเทศไทยกินปลาร้าไม่เบื่อหรือไงสั่งพิซซ่าฮัทไปกินซาลาเปาไส้ถั่วอยู่ดำรงคงไว้บุหรี่ห้ามวนพอเป็นช่างไม้ทำปลักขิง
อืมไอ้นี่รักจริงจก
รหัสลับถูกต้องแสดงว่าเจ้าเด็กนี่เป็นลูกเราพอได้แล้วเลิกร้องเดี๋ยวติดคุก
แต่คางคกตายห่าจัง เราบอกให้ร้องทำไม
เอาล่ะแสดงว่าแกคือตัวจริง
ก็พูดตั้งหลายรอบแล้วพ่อก็ไม่ฟังอ่ะ
ก็พ่อเป็นสายลับพ่อก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนไม่เล่าเผื่อไอ้ spy สีน้ำเงินมันปลอมตัวมาเป็นแกพ่อก็ซวยนะสิเอาล่ะตามพ่อมา
ติดในโลกเหลี่ยมๆนี่ก็ว่าแย่แล้วยังต้องมาติดกับไอ้แก่นี่อีก
เฮ้ยแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกเออเมื่อกี้แกเรียกใครแกนะ
เปล่าเปล่าเปล่านะพ่อผมไม่ได้พูดพ่อไม่ได้พูดอ่า